สวัสดีครับ ผมเฟิร์นนะครับ วันนี้ผมจะมาขาย ไอ ดี เกมเหมือนเดิมนะ ไอ ดี นี้ก็เพชรทองอยู่ใน Android นะครับ แต่ว่า iOS สามารถเล่นได้ เพราะว่าคลิปนี้อัดมาจาก iOS นะครับ ไอ ดี นี้ก็เซตถือว่าสวยเลยนะ ถือว่าเฟี้ยวเลย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในในกระเป๋ากันเลยนะครับว่าว่าเรามีตัวอะไรบ้างนะครับ มีเสียงอะไรเข้ามารบกวนยังไงต้องขอกราบขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในกระเป๋ากันเลย let's go ทางด้านของกระเป๋าและตัวละครนะครับ ตัวแรกเป็นทางด้านของอีโวคิมุยนะ อันนี้มันคือว่าสวยเลย นี่แล้วก็ นี่เดวาเทียมนะ เดี๋ยวผมจะเล่นประมาณสองตัวนี้นะผม ผมก็ถือว่าน้องโหดเลยนะเดวาเทียม ดูจากวิธีเล่นมานะครับนะ ผมดูจากช่องพี่มโนทีวีนะครับ เพิ่งดูตะกี้เลยเพราะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ <laughs> พี่เห็นพี่เขาเออเอาลงด่านทางด้านของศึกของครอบครัวใช่ไหมครับ แต่อันนี้ก็ยังไม่ได้ไอรับอนุญาตนะ แต่ว่าครอบครัวไอดีนี้คือไอเลเวลสิบเลยนะ แต่รายอาทิตย์นะเลเวลสิบกันแน่นอนนะครับนะ เดี๋ยวไปรับลูกเต๋าด้วยนะครับ ในกระเป๋ามีให้ดูนะครับผมนะผมเลื่อนให้ดูนะ ตัวแรกก็เป็นขี้มูตัวที่สองก็เลเวลเทียมนะครับนะตัวที่สามเจ้าหญิงมาโยนะ นี่ประมาณนี้เลย นี่มีเมียนก็มีเสือเล็กก็มีนะครับทำไม้ก็มีนะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะไอดีนี้ก็ ก็ประมาณนี้นะ ไม่เน้นเท่าไหร่นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ จี้ก็จะถือว่าเยอะเลยนะ นี่ไทเทเนียมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นหมวกของตัวนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวเฟี้ยวเลยนะครับ ก็สามารถกอกันได้นะ ผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ นี่ประมาณนี้ครับผมจี้ดาวก็ถือว่าเยอะเลยนะ ถือว่าเฟี้ยวเลยนะจี้ดาวเดี๋ยวผมนับให้ดูนะครับนะว่ามันมีจี้ดักโอ้ยทำไมเกมต้องเป็นแบบนี้ <laughs> แต่ตอนแต่ตัดไปตอนที่เน็ตมานะครับ Let's go เน็ตก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนับให้ดูนะว่ามันมีจี้ดักกี่อันนะครับ แล้วก็จี้ Limited Edition กี่อัน จี้เทศกาลกี่อันนะครับอันนี้ก็จี้วาเลนไทน์นะครับ อันนี้ก็จี้ที่สอง Limited Edition นะอันนี้ก็จี้ที่สาม จี้ที่สี่ จี้ที่ห้า จี้ที่หก จี้ที่เจ็ด จี้ที่แปด จี้ที่เก้า จี้ที่สิบ จี้ที่สิบเอ็ด อันนี้ก็จี้ที่สิบสอง อันนี้ก็น่าจะเป็นจี้ที่สิบสามนะสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ แล้วก็จี้ที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้นะครับ ประมาณสิบแปดชิ้นนะ ที่มัน limited หรือว่า dark นะครับผม ลูกเต๋าก็ประมาณนี้เลยลูกทองก็อยู่ใน Android นะครับผม นี่ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปในเกมกันเลยนะครับผมนะว่าผมจะเล่นยังไงบ้างนะครับผมนะถ้าเล่นกากยังไงก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปในเกมกันเลยครับ Let's go ตัดมาทางด้านของในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วครับ อืม วินเทอร์นะครับผมนะถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะ ถือว่าตึงเลยนะไอดีนี้โอเคผมจะมาทางด้านของนี่นะ ผมลืมแล้วด้วยว่าวิธีเล่นมันเล่นยังไงนะผมนะ <laughs> ผมลืมจริงนะผมลืมจริงๆผมลืมจริงๆน่าจะเป็นถอยผ่านนะถ้าผมจะไม่ผิด ถอยผ่านอย่างนี้ก็จะได้ตีหมีน้อยๆนะครับ เอากลับหลังไปนะน่าจะเป็นสองนะผมผมจะอยู่ห่างเขาไปนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า skill เขาเป็น skill อะไรนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค วิ่งไม่เอ่ยสวยอยู่นะครับ โอเค อันนี้ผมน่าจะกลับมาทางด้านของ landmark ของตัวเองนะเพราะจะได้ลุ้นเหาะเหินด้วยนะครับ โอเค ไม่ออกนะหรือว่าออกเอ่ย สวยถือว่าออกดีเลยนะ โอเค อืม อีกรอบได้ไหมเอ่ยขอสามหรือสี่ได้ไหม เฮ้ยสามอืมสี่ถือว่าได้อยู่ โอเคได้เหาะเหินได้ แต่ได้เหาะเหินนี่ก็ถือว่าสวยอยู่นะ อืม ผมจะมาทางด้านของมือตัวเองนะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ลุ้นเหาะเหินน่าจะไม่ออกนะ น่าจะไม่ออกเลยนะโอเคตามของไฟตรงข้ามแล้วนะ อืมเขาเลือกทางด้านของ นี่เมื่อตกยามที่แลนด์มาร์คของฉันโอ้ skill ไม่เร็วเกินทำไม จี เอ็ม เขาไม่ให้เล่นเอง ป้องกันหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับป้องกันได้ฝึกอันตรายเมื่อทอย อืมทอยผ่านก็ได้สามแล้วเอาง่ายๆโอเค ผมไม่ค่อยรู้ skill เขามากนะเล่นแพ้ยังไงก็ต้องขอโทษไปด้วยนะครับ ผมรู้ไม่กี่ตัวหรอกนะ <laughs> อืมจัดจ้านเลยแล้วหมดทะลุด้วย อืมอืม แพ้เลย ว้าว เดี๋ยวผมขอไปรับตังค์ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันเกมหน้า ขอขอมารับตังค์ที่นี่ก่อน แต่ต่อไปเกมหน้าเลยครับ ตัดมาที่เกมหน้าที่เราครับตอนนี้เราเจอตัวเหมือนเราเลยนะ เป็นทางด้านของพี่เจเจนะโอ้ถือว่าสวยเลย สามารถจัดตามพี่เขาได้นะ สามารถจัดตามพี่เขาได้เลย ผมจะไปลองสิบนะครับ นี่เอาคุกกี้มาแล้วด้วย แต่กี้นี้ไม่มีตังค์ครับ ใครที่ซื้อดีนี้ไปก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ผมรับตังค์นะครับอุ้ย ถอยกึ่มมากเลยตานี้ โอเค ผมต้องขอโทษด้วยนะครับนะ <laughs> มันไม่ไหวนะต้องขอโทษด้วยนะครับนะ อืมมาขอออกดีมากด้วย ดูสิ เวรกูดมาก ผมจะปรับความเร็วคลิปนี้ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับนะไม่ก็คูณสองนะ มีเสียงเด็กแว้นมายังไงก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเสียงดังมาก โอเค ทางเราตอนไหนเนี่ย อืม อือหือแล้วหลุดด้วยดิ โอ้โห หมวกผมของจริงนะครับ หมวกผมมันตึงนะครับผม อืม แล้วอะไรไม่ค่อยจะออกด้วยของเรา <laughs> เราเฟี้ยวนะ ไม่เหมือนใคร แล้วใครไม่มีใครเหมือน อืม เออ เรื่องความเร็วนะครับนะ ผมจะปรับให้มันเร็วขึ้นนะ หรือว่าพี่ๆคนไหนไม่อยากให้ปรับก็ต้องคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ผมจะได้นำไปแก้ไขนะ โอเค เขาได้ไปไหนอีกไหมนี่ เขาไปบ่อยเกินอะ <laughs> เขาไปบ่อยมาก โอเค ผมจะมาทางด้านของเมืองตัวเองก่อนนะ อืม แล้วผมก็จะสร้างเมืองให้เยอะๆแล้วกัน โอเค ผมจะทอยไปทางด้านของสิบสองนะ ดูจะได้ไหมเสียวเลย โอเค ถือว่าสวยงามอยู่นะ โอเค อืม อันนี้ผมก็จะไปทางด้านของเจ็ดนะ อุ้ยเก้าแล้วมั้งเนี่ย ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้แล้วมั้ง โอเค โอเค ไม่ตีหมีอยู่นะผม ได้หอเหินด้วยสวย สวยใส่จัดเลย ผมจะมาทางด้านของ นี่แล้วกัน หาเขาไปก่อน โอเค สวยเลย สวยเลย ตัดไหมเอ่ย อืม เสียดาย ไม่มีตัดนะ เพราะเราไม่ได้เอาตัดมานะ <laughs> ไม่ได้เอาตัดมานะ โอเค เขายังไงต่อ เขาจะยังไงต่อ เขาจะยังไงต่อ เขาไปทางด้านของสิบสองนัดแล้วเราก็ไม่มีโล่เลยเราก็โดนไปที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค แล้วมันป้องกันได้ฝึกอันตราย ป้องกันอะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ก็ไปทางด้านของสิบเอ็ดนะ โอ้โห โดนสิครับรออะไรล่ะ เจ็บไปทั้งหัวใจ กูจะไม่ยอมหรอก ผมไม่ยอมหรอก ผมไม่ยอมคนหรอก โอเค อันนี้ผมจะมาทางด้านของ นี่แล้วกันนะ โอเค ที่เดิม โอเค แล้วก็จะไปทางด้านของสิบสองนะครับ สวย โอเค แต่เราต้องเล่นให้สุดนะผม สวยเตะด้วย โอเค เด้งด้วย สวย โอเค สวยจัด สวยจัด โอเค เมืองนี้แพงสุดนะครับ ผมจะไปทางด้านของเมืองที่มันแพงสุดๆก่อนนะ โอเค โอ้ย ถือว่าล้มหรือเปล่าเนี่ย ล้มหรือเปล่า ไม่ล้มด้วย โอ้โห ของจริงนะครับ ของจริงมากๆ โอเค ผมจะเพิ่มคุณค่าอันนี้นะ ด้วยกัน นี่สวย เป็นไงล่ะ พลิกมาชนะเฉยนะครับท่านผู้ชม อืม เกมนี้ถือว่าสวนได้แบบสง่าผ่าเผยมาก ถือว่าสวยมาก เดี๋ยวเราตัดไปเกมหน้ากันเลยนะครับผม ไป let's go เดี๋ยวเราเล่นทางนั้นทางทุยทางหน้าของเลวาเทียมนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมหน้าครับ ตัดไปเกมหน้าเลย let's go แต่มาที่เกมหน้านะครับ เกมนี้ผมจะเล่นทางด้านของเลเวเทียมนะ ไม่รู้ว่าจะเล่นดีหรือเปล่า เพราะผมไม่เคยเล่นตัวน้องเลยนะ นี่แล้วเราก็เจอตัวตึงด้วย เช่ แล้วเราก็ได้เล่นคนแรก เราไม่ได้อยากเล่นคนแรกเลย <laughs> เราจะมีแต่หงายกับหงายนะครับท่านผู้ชม อืมอะไรดี อืมอันนี้แล้วกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาเลือกอะไรกัน โอเค ขอถอยหลังก่อน โอเค เห็นพี่มโนเพชรเขาบอกว่า ถ้ามีเดินหน้าถอยหลังนะบอกนะ เขาจะบอกว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมีวาร์ปร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมนะ โอเค สวยงามนะครับผม ผมจะมือคู่นะ ผมจะจบเรียกได้จบนะ โอ้ยซ้อนไม่ดีเลยตอนนี้ สวย ผมจะมาทางหน้าของนี้นะ สวย ไปไหนดี ที่เดิมถือว่าสวยแล้วนะ กับดักสปริง กับดักสปริงเหรอ ผมจะไว้ตรงนี้แล้วกัน ผมก็ไม่รู้ skill ของฝ่ายตรงข้ามนะ มันผิดพลาดยังไงต้องขอโทษด้วยเด้อ โอเค เขาเอาเมื่อก่อนจุดเคนะครับ ป้องกันอันนี้แล้วก็ สาบฝ่ายตรงข้ามเป็นตุ๊กตาหิมะนะ ถอยผ่านก็จะสาบเป็นตุ๊กตาหิมะนะครับ โอเค อืม พี่ๆคนไหนอยากให้ผมขายไอดีนี้ในราคาเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ผมเปิดมาในราคา หนึ่งพัน สามร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ ยังไงก็สามารถสามารถคอมเมนต์โอ้โห โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ เอาเรื่องจัด แต่ว่าหมวกทะลุนะ หมวกนี้ชอบทะลุนะครับผม เป็นอะไรไม่รู้ อืม ช่วยอยู่นะ เราโดนสาบแล้ว ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ด้วย สวยมากมากเลย ถอยก็กึ๋ม เราถอยกึ๋มมากเลยนะครับ แล้วเขาก็ถอยดีนะ แล้วเราก็ถอยกึ๋มนะครับ อือหือ เดี๋ยวคงได้เจอกันเกมหน้านะ <laughs> อืม หมดแล้ว เราว่าเราจะน่าได้แบบ คิสบาย คิสบายแล้วนะครับ ถ้าเขาทอยดีมากเลยแล้วเราทอยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แปดสิบสอง โอเค ของความสามารถของเรามีอะไรบ้าง อืม อืม เก้า สวยเลยนะครับ ก็มาดิครับ อืมเราต้องอยู่ไกลๆเขาไว้ก่อนนะ เพราะเขาจะได้สาบเรานะท่านผู้ชม แล้วก็ขออยู่ไกลๆหน่อยแล้วกัน อืม เมืองไหนแพงสุดของเขาเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ยี่สิบสองสิบเจ็ด แปดไอแกเมืองนี้แพงกว่า อืมเราต้องถอยห่างเขาไว้ก่อนนะ ถือว่ากลับเงาได้ดีเลยนะท่านผู้ชมกลับเงาได้สวยมากเลยนะผมว่านะ ท่านผู้ชมว่าเหมือนกันหรือเปล่า เขาก็ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะท่านผู้ชมว่า เราโดนแล้วหรือเปล่าอ่ะ เอื้อ กลับเงาไหมลูกกลับไหมสวยแล้วกลับไกลด้วยสวยมาก สวยมากเลยลูกชายพี่ ดูดิลูกชายลูกชายเบิ่มๆเลยท่านผู้ชมดูดิ เบิ่มๆเลยลูกชายเป็นไง <laughs> นี่นี่ไงฮีจะโดนเราเซ็ตหยอดแทนหรือเปล่านะ เราต้องห้ามประมาทท่านผู้ชมนะ เราอาจจะโดนเซ็ตหยอดสู่ต่อที่หมอก็ได้เอานี่ไง นี่ไง อืม โอเค โอเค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  เนี่ยมาเลยมาเลย ก็มาดิแคปน้องๆก็มาดิแคปน้องๆนี่ไงครับนี่ไงครับ ดูสิครับว่าจะแพงหรือไม่ดูสิครับมาสิครับโดนสิครับกู้ไปครับ อือหือกี่ เอ็ม หก บี ท่านผู้ชมเอ้ย หก บี นะครับ มาอีกรอบหนึ่งสิ อีกรอบหนึ่งสิ หก บี นะครับเรามาลุ้นกันว่าจบเกมเราจะได้เท่าไหร่ โอ้โห ท่านผู้ชม เอาไปเล่นในนั้นน่ะของครอบครัวนะถือว่าสุดยอดเลยนะครับนะ แปด บี นะผมนะถ้าใครสนใจดีนี้นะ สามารถไปเล่นกับพี่เขาได้นะ พี่พี่พี่โอใจมาไม่อยู่เลยนะถ้าใครอยากได้ดีนี้ก็สามารถทักมาได้ที่เฟซนี้เลยนะครับผม ยังไงก็สามารถทักมาได้นะผมแปะไว้ในใต้ description เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ